บอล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 อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอะนะ
เอาไปกูตัวเดียวเหรอ
อ๋ อ
เดี๋ยวมันสอะไรเอาขึ้นที่หนึ่งที่หนึ่งได้หนึ่ง ไอสัตว์อย่ามาเล่นโก้
จ้า อ่าใครแทงกูไว้สัตว์ กูซ่าแล้วไอ้สัตว์
มีเครื่องมึงแหลกอยู่เครื่องเดียว เปิดซะเยอะเลยไอ้เฮีย ดูหนังโป๊เหรอไอ้สัส กูหมายถึงพวก
แม่โจแม่โจโจ รับโยรับโยอ้า
แล้วเออ เออ เออเออ
เอเอ
อ้าวอ้าวอ้าวใครที่หนึ่ง
เอออ่า
จะเอาจริงแล้วสินะเพื่อกาชา
เมื่อกาชา
เพื่อกาชา
เมื่อกาชา
เพื่อกัญชา
เพื่อกาชา
เพื่อกัญชาไอ้สัตว์
กัญชา
เพื่อกัญชา
กัญชา เพื่อกาชาเอากูไอ้เอา
กูกัญชา
เออเออ
อ้าวไอสัตว์เย็ดแม่เพื่อกัญชา จุ่มจุ่มโต๊ะจุ่มจุ่มโต๊ะจุ่ม
แข่งกิวที่มันอย่างนี้นี่เองสินะ
ตุ้มตุ้ม
จุ่มโต๊ะจุ่มจุ่ม เอาอะไรกูทำอะไรผิดเนี่ย
อ้าวอ้าวใครใกล้ตายนะดูดิดูดิใครใกล้ตายอ่ะเอาดิเออ เอาแล้ว
ทีนี้ใครฟีใคร
ยูนิคอร์นยูนิคอร์นเอาดิเกือบตกหรือเปล่าอ้าวเลวินครับโดน
เห็น
จ้า
first blood
นะนี่ดาวคุณเลยเห็นคงเห็นนะว่าคุณมีอะไรข้างหลังอ่ะ
เลวินตายไปแล้วครับ
จ้า จ้า
คราวนี้ใครที่หนึ่ง
ที่สองแล้วใครที่หนึ่งวะ
เลวินตายหนึ่งแต่ที่หนึ่งครับโอ้โห
กางเกงในเข้าวิน
ในระดับเลยโอ้ยคนนี้เขาเด็ดจริงวิขาโจ
แม่งกางเกงในเข้าวินไอ้สัส
เอาดีครับเอาดีครับ
ที่ห้าไม่ได้แล้ว
เอาดีครับ
อ่า
เอาดิเอาดิครับไฟไฟ
นี่แหละอ้อ
จู
มึงมาเล็งหว่า
อ่าอย่าเลยอย่าเลย
โอ้ยเอาดิเอาดิไฟดิเอออ้าวอ้าว
รอเลวินครับอย่า
ก็กูเห็นว่ามึงกำลังจะทำอะไรกูถึงทำอย่างนี้
ตึงตึงโต๊ะตึงตึงเอาไอ้สัตว์ทีมหาพ่อมึงเหรอ
โดนตีนนะครับ โหดูเลือดครับคุณเลวินตอนนี้เลือดเยอะสุด
สู้
นี่แหละ
แหมแต้มวอลก็
นี่แน่เอา
โอ้ย
ดีในระดับหนึ่งเลยครับ
ไอ้สัตว์ใครเนี่ย มึงลงมาหาพ่อมึงเหรอ
อ้าว เอ ที เอ็ม เลือด
แม่โจ้ตุ่มระเบิด เซล เซล
เอีย
อ่า แอดมินเขาโกงผมเขาใช้ท่าไม่ตาย
เอาไม่ตายพอ
แม่โจ้วัดจ้า วัดจ้านี่อเอ็กต้องชนะ
โอ้ยเหี้ย
อ้าวอ้าวอ้าวยิงบอมแล้วโดนไม่โดนโดนไม่โดนไม่โดน
อ๋อ มึงไม่โดนไอ้บวยหัวขี้
เออเอาดิเอาดิเออโอ้แบบว่าสับกันนัวเหลือเกินเนี่ยเห็นลูกกิ้วฆ่ากันเอง
เอ๊กูชนะ
เอาดิสามเอาเอา
นี่แหละนี่แหละ
เอ้ยนึกว่าจะตกลงไปเองแล้ว
นี่แหละ ใครที่หนึ่งวะที่ใครฟิไม่ได้แล้วกูเล็ก มาอยู่ได้ไอเอ็กเอาไอทีเอ็ก
พระอินทร์ พระอินทร์มาแล้ว
จีไข่ฟิต โอ้
เอ็กเอาไอ้เอ็ก
ตอนนี้ ท่านเซียนเขาที่หนึ่งแล้วท่านเซียน แหมท่านเซียนท่านเซียน โอ้โอยแหลกโอ้ยโอ้ยแหลก
ทีครับคุณ คือคุณรอด คุณรอดแต่คุณไม่ที่หนึ่งนะ
ตอนนี้ใครที่หนึ่งวะ โหยบิ๊กคาจบเขาปาไปห้าตัวแล้วนะ
นี่แหละไอ้เหี้ยอีก
เอาดิเอาดิเอาดิเออ
เอาเดี๋ยวกูสาห์ช่วยมึงนั่นน่ะ
เออเออ
เอ๊ะ ก็ไม่รู้สินะ
เอที เอทีเอ็มจะอยู่ที่ห้าเหมือนเดิม
ก็ไม่รู้สินะ เกียร์มันพลิกได้ สองร้อยวิดี
จุ่ม
แหมแหมคนหลอยเอาดิยิงดิครับ
อ้า
อ้าวอ้าวฟูฟี่ยังไงฟูฟี่ใส่นกมาทำไม อ้าวโดนแล้ว หมื่นครับหมื่น
เออ โอ้ยเหี้ย เหี้ยบิ๊กแม่งติดเสือกไอ้เหี้ยเอ้ยกูระเบื่อยิ่หายเลย
โอ้คราวนี้ใครที่หนึ่งครับโหบิ๊กโจ
นี่แหละ
อ้า
นี่แหละ
ไอ้เลสัตว์กูสาห์ช่วยมึงฆ่าไอ้เหี้ยที
อะไรไม่เกี่ยวเลยกูฆ่าเองของกู
อย่าฆ่ามึงไอ้สัตว์
เอ้ย
ตายซะมึงเอ้าไอ้เหี้ยกูเนี่ยจะตายแล้ว
ไม่
เอาดีครับตอนนี้โดนแทงกันไปอ้าว
เอ้า จีราฟิตไอ้แดก อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
มึงไม่ได้กูมึงได้เอง
แหม
ไอ้เหี้ยยูนิคอร์นแม่งมาตีกูตอนไหนไม่รู้
เจล เจล
โจมาไง
เจล
เอาดีครับโดนแทงโดนแทงโดนแทงไม่ตายไม่เหลือแล้วครับตอนนี้
เจล
แหม คนนี้เขาเด็ดจริงๆเลย
ไอ้สัตว์จะแทง
ปล่อยไว้ไม่ได้
โอ้ยพวกเคียนี่ดึกๆได้นะสัตว์เอ้ย
เออเอาดีครับเอาดีครับ
แม่ง กูเดินเข้าไปโดนอย่างเดียวเลยเนี่ย
ปอมฟรีอะไรครับเดี๋ยวผมเตะคุณออกนะ
อ้า
คนไม่เกี่ยวข้องมาให้มาเป็นไก่
โจ้โจ้โจ้ไอ้สัตว์ฆ่าหัวพ่อมึงเหรอ กูใช้พ่อมึงเหรอ
แหมแหม
นี่นะ บินแล้ว
แข่งสองรอบดีไหมเนี่ย สองรอบดีกว่า
เออสองรอบสองรอบ
สามรอบสามรอบ
ผมถ้าเกิดใครที่หนึ่งรอบนี้นะผมเอาออกนะ
อเอ็กด้วยขวา อเอ็ก
ใครครับ
โอ้ย
ใครที่หนึ่งรอบนี้ผมเอาออกนะครับ
ว้าว
ผมไม่ยอมไอ้นี่แน่ เดี๋ยวแม่งได้ซ้ำอีกผมไม่เอา
แรปโยแรปโยโยโยรับเอกรับเอกรับหน้าซ้ายรับเอกอุ้ยเย็ดแม่มันต่อยกันแล้วไม่จ้ากูไม่เกี่ยวกูผิด
ดูเอ็กดิศูนย์สามที่โหล
กูปั๊มฟรีเว้ย
อย่างนั้นกูก็ชนะเอ็กเว้ย
จ้าถีบแม่งเลย
แล้วไงอ่ะ
ยูนิคอร์นเขาน่าจะได้ที่สองนะครับ ได้กาชาหนึ่งอันนั่นเอง เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้โห
อ่าแล้ว
ฮุกค่ะรู้จักคำว่าฮุกเปล่า
โอ้ยต้องดูคนเลือดใกล้น้อยไว้ คนเลือดน้อยๆครับ
อ่ามาเต้นแรปโยกันหน่อยครับแรปโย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 
เอานี่ครับ โดนคิวไปแล้วครับ ยูนิคอร์น เอาตามด้วยจิลฟิตครับแหม
เอ้ ที่สองเว้ยที่สองเว้ย
แหม เอ ทีเอ็มที่สองแล้วครับ
โยแรปโยแรปโย
ตอนนี้
แลบโย แลบโยแลบโย
เอาฆ่ากันเลยครับฆ่าดีฆ่าดียิงหาพ่อมึงเหรอกูก็วิ่งเลยสัตว์เปลี่ยนตัว
ฆ่ามันเลยฆ่ามันเลย
ไอเลสัตว์เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นมวยปั้มไม่น่า
เอาแล้วเอาไม่บอกไม่บอก
เนี่ยไอสัตว์ไม่ต้องเลยสัตว์
เอาไอ้เหี้ยเอ็กเอาเอ็กเอาเอ็ก
เดี๋ยวเพิ่งให้กูเปลี่ยนมวยปั้มก่อนเออกูก็กระโดดหนีอะจ้าตูมคนไทยอยากเห็นคนไทยบินได้
เอาเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
อ้าว อ้าว
ได้เอ็กกวนตีนกูไอ้สัตว์
ขึ้นสวรรค์แล้ว มวยปั้มมาแล้วบูม
ฆ่าตัวตายเหรอฆ่าตัวตายมันเป็นสิ่งที่บาปนะเอ็ก
ตูมอะไรกับพี่ยิงเลงหาพ่อมึงเหรอ
เอ็กกู
เอา
โอ
ที่สอง้ได้อีสัตว์มึงฆ่าตัวตายหาแม่มึงเหรอป่านนี้กูได้ของแล้วไอ้เหี้ย
ย จบไปแล้วครับแบบนี้ โอ้โห
บอกที่สองรอบไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องให้เอ็กเล่นเว้ยไล่แม่งออกเลยไล่แม่งออกเลยไล่แม่งออกเลยไม่ต้องให้แม่งเล่นไอ้เหี้ยแม่งไปเล่นห้องธรรมดาแม่งไปไอ้เหี้ย
โอ้แบบนี้ดีจุงเบย
มันตีนไอ้สัส
เอาไอสัตว์อะไรวะ
ไล่แม่งออกเลยเอ็ก
แบบสองดีกว่านะครับ